สนับสนุนโดย ค่ายเพลงมโหรีมิวสิก GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
และนี่ค่ะ
อ๋อ
นี่นะฝรั่งลีโอนอกจากลพบุรีเนี่ย
ครับ
จะมีการทำดินสอพองที่ว่าสุดปังแล้วที่เนี่ยยังเป็นแหล่งรวมเครื่องทองเหลืองด้วยซ้
อืมทองเหลืองด้วย
ใช่ซึ่งเป็นการทำเครื่องทองเหลืองแบบโบราณแล้วนี่ก็จะเป็นแบบโชว์รูมที่เขาจะจัดแสดงแบบ
ครับ ใช่ไหม
ผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆที่ทำจากทองเหลืองว่าจะมีอะไรบ้างอย่างเงี้
อืม ครับ
ำเดี๋ยวจะพาลีโอเข้าไปดู
ย
เข้าไปดู
นะ ใช่
จัดไปครับ
ไปจ้า
ไปดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่นะคะก็คือคุณเบนซ์อาบาเช่นะคะ
ไม่ใช่ อันนี้พี่เช็ค
ที่เรายืนอยู่กันตรงนี้เนี่ยห้อมล้อมไปด้วยเครื่องรางทองเหลืองต่างๆ ตรงนี้คืออะไรคะพี่
ที่นี่คือชมรมโรงหล่อทองเหลืองบ้านท่ากระยางครับผม
อืม
ก็คือจะเป็น ผลงานของชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วก็มารวมที่นี่ที่เดียวอ๋อ
อืม
ก็คือชาวบ้านชาวช่องเนี่ยก็ถือว่าจะได้มีโชว์รวมกันตรงนี้ซะเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่
อนุขอ ให้พี่เบนซ์อาบาเช่เนี่ยช่วยพาเยี่ยมชมได้ไหมฮะ
ชื่อเช็คครับผม เช็คครับเช็ค
พี่เช็คช่วยพาหนูเดินชมได้ไหมคะ
ได้ครับ
อีกหนึ่งสิ่งที่เลื่องชื่อของจังหวัดลพบุรีก็คือ งานทองเหลืองนั่นเอง ทองเหลืองเนี่ยเป็นวัสดุที่อยู่คู่กับคนไทยมาเนิ่นนาน ซึ่งส่วนมากนิยมหล่อชิ้นงานขึ้นมาเพื่อใช้ในพระพุทธศาสนา แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป การทำเครื่องทองเหลืองก็หลากหลายมากขึ้นเช่น มาทำเป็นเครื่องประดับ ของตกแต่งบ้าน เครื่องใช้ในครัวเรือน วันนี้สายฝอออนทัวร์มาถึงโรงหล่อทองเหลืองบ้านท่ากระยาง แหล่งผลิตอันดับต้นๆของประเทศ ไปดูกันว่าจะวิจิตรงดงามขนาดไหน
นี่เขาก็ยังมีเครื่องที่เป็นแบบเครื่องครัวเครื่องเอยกระทงกระทะทองเหลืองทองแดงอย่างนี้นะ
มีครบเลย
ทุกอย่างที่เป็นทองเหลืองก็ที่นี่มีหมดเลยแต่อย่าว่าอย่างนี้เลยนะคะนอกจากที่แบบเราจะไม่เห็นแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทำจากทองเหลืองแล้วเนี่ย
อืม ใช่
อยากจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูกรรมวิธีการผลิตได้ไหมเอ่ย
มีเยอะขนาดนี้อยากรู้ว่าวิธีการผลิตจะเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับก็ ครับคือที่นี่จะทำศูนย์การเรียนรู้ด้วยครับ
เหรอ
อ๋อ
ตรงศูนย์เรียนรู้นี่ไกลจากตรงนี้ไหมคะ
ไม่ไกลครับประมาณ1 กิโลครับผม
1 กิโลอ๋อข้างบ้านเลย
นะที่ก็จะมีคุณพ่อครับคอยแนะนำวิธีการทำอยู่ครับผม
อ่ารุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่ต้องเจอรุ่นใหญ่ ฝรั่งพร้อมไหมคะ
พร้อมเสมอครับ
นอกจากเราจะได้ชมเครื่องทองเหลืองแล้ว ที่โรงหล่อทองเหลืองบ้านท่ากระยาง เขาก็ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ ให้เราได้ศึกษาและลงมือทำตั้งแต่ต้น จนจบครบทุกขั้นตอนเลยด้วยนะ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
อืมครับ
ชื่อคุณพ่ออะไรนะคะ
ชื่ออุทัยครับ
คุณพ่ออุทัยเมื่อกี้หนูไปดูที่โชว์รูมมาแบบ
ครับ
เห็นเครื่องทองเหลืองสวยมากๆวันนี้หนูก็เลยจะมาดูแบบกรรมวิธีการผลิตที่นี่อะค่ะ
สวยมาก ครับ
นี่ฝรั่งตื่นเต้นมาก
ได้ครับยินดีครับ
ตื่นเต้นมากฮะ
เลยอยากจะเห็นกระบวนการ
ครับ
คือไปดูโชว์รูมมาแล้วสวยเลยอยากรู้วิธีการทำว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ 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 คือวิธีการทำเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็ทำแบบโบราณเนาะแต่นี้ก็ยังสืบสานต่อ
จะ
ต่อพ่อแม่
ค่ะ
นะครับรุ่นต่อรุ่นมาถึงรุ่นลูกครับ
อืม
ตอนนี้ก็ทำกันมานานประมาณอยู่ที่ผมอยู่ตรงเนี้ยที่ทำต่อจากพ่อแม่มาประมาณ40
ครับ
ปีครับ
โอ้โหแล้วพ่อรุ่นพ่อ
อืม40 ปี
ครับ
รุ่นแม่ไปอีกอ่ะ
ก็ทั้งชีวิตเลย
ครับ
เราไปดูวิธีการว่า
ครับ
จะออกมาเป็นผลงานสวยๆในห้องเมื่อกี้นี้ยังไงดีกว่าไหมคะคุณ
ครับ
ได้
พ่อ
ครับ
เดี๋ยวไปดูการก่อขี้ผึ้งเนาะก่อขี้ผึ้งเสร็จแล้วก็ไปดูขั้นตอนเข้าดินเคียนลวดแล้วลงเตาเทเป็นทองเหลืองเดี๋ยวไปดูแต่ละขั้นตอนกันเนาะ
ได้เลยค่ะฝากด้วยนะคะฝากตัวด้วยค่ะวันนี้
โอเค ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขั้นตอนการทำเครื่องทองเหลือง หลังจากที่ได้ถอดพิมพ์มาแล้ว ก็ต้องมากรองขี้ผึ้งให้ได้เป็นแบบตามที่ต้องการ ทั้ง3คน ดูว่าแม่ๆเขาทำกันไม่ยาก ลองทำกันดูสักหน่อยสิว่ามันจะง่ายอย่างที่คิดไว้ไหม
ดูที่รับมือได้ไหมละลายอุ่นๆครับไม่ร้อนเยอะ เริ่มจะจับตัวครับ
เมื่อกรองขี้ผึ้งขึ้นรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพอเขาก็จะนำหุ่นที่ได้ไปเข้าดิน แล้วก็นำไปเผาให้เรียบร้อย ก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานก็คือ การเททองนั่นเอง
อันนี้คือถึง
พ่อค่ะและนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายใช่
วิธีสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้
ไหมคะคุณพ่อ
ขั้นตอนสุดท้ายตอนที่เราหลังจากเรากรอกขี้ผึ้ง
ค่ะ
ครับ
เข้าดินเคียนลวดแล้วแล้วก็มาลงเตา
โอ
แล้วก็สำรอกขี้ผึ้งเนี่ยออกมาให้หมดเลย
้
จ้า
ระหว่างสำรอกขี้ผึ้งแล้วก็หลอมทองควบคู่กันหุ่นสุกนะฮะทองจัดแล้วก็เอาหุ่นเนี่ยเอาออกมาตั้งแบบนี้ครับ
อ๋อพักไว้ตรง
อ๋อ
พักไว้ก่อนพอตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทองจัดพอดีแล้วก็กำลังจะตักทองมาเทแทนที่ขี้ผึ้ง
นี้ ค่ะ
ครับ
ไอ้ที่อยู่ข้างในที่ละลายออกไปแล้วครับ
อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวน้องเขาก็จะตักทองออกมาเทให้ดูเลยนะครับครับ
เพื่อนหนูคุ้นเคยกับที่นี่มากเลยค่ะลักษณะแบบนี้
ครับ
นรกค่ะ
<laughs> แล้วถามได้ไหมว่าทำไมถึงไฟเป็นสีเขียว
ทองจัดแล้วครับ ถ้าทองมาจัดควนเขียวจะไม่ขึ้นตอนนี้ทองจัดแล้วเราใส่
อ๋อ ครับ
ในการมองนี่ดูน้องเขาตักออกมาเทนะ
มาแล้วมาแล้ว
ทองใสจะเป็นแบบนี้สีออกเขียวนิดๆ
นี่
อ๋อโอ้สวยมากเลย
นะครับนั่นนะฮะนั่นแหละ
อุ้ยสวยมาก
ใช่ตอนนี้เราเทแทนขี้ผึ้งที่อยู่ข้างในที่ลายออกไปแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อุ้ยพ่อมันต้องใช้ไฟร้อนแบบร้อนสุดๆ
ครับ ใช่อุณหภูมิ
ร้อนมาก
ร้อน
ก็สูงมากจนทองเหลืองเนี่ยละลายแล้วจะจัดด้วย
อันนี้คือลาวาเลยอ่ะ
อุ้ยหนูเสียวจังเลยอ่ะ
ใช่ละวาสวยครับสวย
โอ้แล้วคนแบบ
สวยมาก
ครับ
เป็นช่างชำนาญทางนี้เลยนะพ่อเนาะ
ครับ ทำกันมานานนะสายประสบการณ์ครับ
ฟังพ่ออธิบายและเห็นพี่ๆเขาเททองกันมาบ้างแล้ว ปิงปองและลีโอ ลองทำกับเขาดูบ้างไหมล่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะจะบอกให้ เสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ไปดูกัน
หลังจากเราเทเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาตัดชนวนนะฮะมาตีแปลงลวดตอนนี้กดยาลูกศรอยู่ฮะเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วฮะ
ครับ อืม
เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ดูว่าความเงางามจะเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวน้องกำลังขัดอยู่ใกล้เสร็จแล้วครับ
ครับ ครับ
เมื่อได้ชิ้นงานมาก็นำมาขัดขึ้นเงาให้สวยงาม ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องอาศัยความชำนาญของช่างพอสมควรเลยทีเดียว
พ่อ
ครับ
ขายของเร็วว่าติดต่อพ่อยังไงปรึกษางานพ่อยังไงคะ
ก็ ติดต่อที่ศูนย์เรียนรู้ดูงาน
อืม
นะศิลปกรรมหล่อทองเหลืองท่ากระยางครับ ที่ลพบุรีครับ
โทรเลย <laughs>
หรือเบอร์โทร
ตรงนี้เลย
เดี๋ยวตรงนี้เลย
ด้านนี้เลย
ตรงไหนพ่อตรงไหนตรงไหน
ด้านล่างฮะที่จอครับ
ตรงไหนโอเค
เลิศมาก
อะไรอย่างนี้สามารถปั้นเป็นรูปนักมวยได้ไหม
ได้ครับ
ได้หมด
ไหนเป็น
นักมวยก็ได้รูปแบบต่างๆได้
จระเข้ฟาดหางใช่ไหม
ใช่ตรง
หมดครับ
อ่านนะฟาด
นี้ตรง <laughs> ตรงนี้ตรงนี้
ไปเร็วเลยชี้ก็เลย
ผู้ชายเขามือเขาไปก่อนเลยไง
หรอก็ได้
ครับ
ลดนะพ่อนะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพ่อมาก
ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะค
ขอบพระคุณนะพ่อนะ
ครับ
ะ
แบบ สวยงามจังเลยอ่ะอยากเอากลับบ้านเนาะไปเลี้ยง เมียว
เสือเสือไม่ใช่แมว
หรอเอาเสือ
เพื่อนๆที่อยากมาเที่ยว หรือน้องๆนักเรียนที่อยากมาเรียนรู้การเททองเหลืองแบบดั้งเดิม ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ แบบปิงปอง นินิว และลีโอ ก็สามารถติดต่อได้ที่โรงหล่อทองเหลืองบ้านท่ากระยางเลยพ่อพ่อแม่แม่ที่นี่เขาใจดี พร้อมพาทัวร์ชมการเททองตั้งแต่ขั้นตอนแรก จนถึงขั้นตอนสุดท้าย และที่สำคัญคือ เขามีเครื่องทองเหลืองมากมายหลายชนิด ให้เลือกซื้อหากัน ในราคาโรงงานผลิตอีกด้วยทำกิจกรรมเหนื่อยกันมาทั้งวัน ช่วงหน้ามีของอร่อยๆรอทั้ง 3 คนอยู่ห้ามพลาดนะ